ของโบจะไม่ค่อยมีอาการเลย ปวดหลังบ้าง คิดว่ามันเป็นแบบทำงานหนักก็มีฉี่บ่อย จำเป็นมากๆสำหรับผู้หญิงอะค่ะ ฝากถึงผู้หญิงทุกคนว่ามาตรวจภายในกันเถอะค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ หมอโบนะคะ หรือว่าหมอโบรักษาช้างค่ะ โบก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์นะคะ เพราะว่าตรวจเจอค่ะก้อนเนื้อขนาดใหญ่ที่มดลูก เพื่อนบอกว่าคุณหมอมานพมีความเชี่ยวชาญด้านของก้อนเนื้อแล้วก็ก้อนมะเร็งในมดลูกในระบบเพศสัมพันธ์ของผู้หญิง ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอบอกว่าก้อนขนาดนี้มันใหญ่จริง แต่คุณหมอสามารถผ่าตัดส่องกล้องให้ได้ก็คือแบบดีใจมาก คืออยากพักฟื้นให้น้อยที่สุดค่ะ ก็เลยเลือกผ่าตัดกับคุณหมอมานพด้วยวิธีการส่องกล้องค่ะ
3 เดือนก่อนเนี่ยเนื้องอกอยู่ที่ขนาดประมาณ 4 เซน หลังจากนั้นคนไข้เริ่มมีอาการหน่วงท้องบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็เลยตรวจซ้ำอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่าเนื้องอกก้อนมันดูขนาดใหญ่ขึ้นครับ กลายเป็นประมาณ 5-6 เซนครับ ซึ่งเราวางแผนกันไว้ว่าเราจะผ่าตัดโดยวิธีการผ่าตัดส่องกล้อง โดยการเปิดแผลเล็กๆครับบริเวณหน้าท้องของคนไข้ครับ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือพิเศษเนาะใช้กล้องเข้าไปเพื่อเลาะตัวเนื้องอกออก แล้วก็เก็บรักษาตัวมดลูกและรังไข่ใดๆไว้เหมือนเดิม การผ่าตัดน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งครับ ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ ก็ให้คนไข้สามารถใช้ชีวิตเกือบปกติได้เลยหลังการผ่าตัด แล้วก็ไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนใดๆครับ
พอการพักฟื้นมันน้อยสามารถที่จะลดระยะเวลาการดูแลตัวเองลงได้ ไม่ต้องเสียงาน สามารถทำงานได้เหมือนก้อนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณหมอก็นัดมา follow อาการค่ะ แล้วก็ดูแผลผ่าตัดนะคะ อาการจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ
ตั้งแต่อายุ 30 ปีขึ้นไปครับ มีโอกาสถึง 50% ที่จะพบเนื้องอกมดลูกได้ บางคนใช้แค่การติดตามก็ได้ คราวนี้ถ้ามาตรวจรักษาตอนที่ก้อนเล็กๆ การวางแผนการรักษาก็จะทำได้ง่ายครับ แต่ถ้ามาในขณะที่โตๆแล้วเนี่ย การรักษาอาจจะยากขึ้น อาจจะไม่สามารถผ่าตัดผ่านกล้องได้ อาจจะจำเป็นจะต้องเปิดหน้าท้อง หรือใช้วิธีอื่นๆเข้ามาร่วมด้วย เพราะฉะนั้นอยากบอกว่าการตรวจภายในการอัลตราซาวด์สำหรับคุณสาวๆเนี่ยจำเป็นมากเลยนะครับ
ผลชิ้นเนื้อก็ออกแล้ว วันนี้คุณหมอก็บอกว่ามันเป็นแค่เนื้องอกธรรมดา ได้ยินคำพูดคุณหมอแล้วรู้สึกคลายกังวลมากเลยค่ะ การตรวจภายในไม่ใช่เรื่องที่น่าอายเลยค่ะ ดีกว่าเราต้องไปแบบเจอเนื้อร้ายภายหลัง หรือว่าก้อนมันโตภายหลังแล้วเราต้องแบบเจ็บตัวมากกว่านี้ 1 ใน 50 ก็คือคุณมีโอกาสที่จะเป็นอยู่แล้ว อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาตรวจภายในกัน ไม่ได้เจ็บแล้วก็ไม่ได้เสียเวลามาก แล้วก็ไม่ต้องเขินหมอค่ะ เพราะคุณหมอไม่ได้เขินเรา <laughs> ขอขอบคุณคุณหมอมานพนะคะ รวมถึงท่านผอ.โรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ รวมถึงพี่พยาบาลแล้วก็ทีมงานทุกคนที่ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ โบเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะโบที่ดูแลดีก็คือทุกคนจะได้รับการดูแลอย่างดีจากเจ้าหน้าที่แน่นอนค่ะ ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในแล้วก็นอกโซเชียลต่างๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ